เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม เปิดอาคารสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาขาอุทัย เปิดรองรับผู้ประกันตนกว่า 160,000 ราย สถานประกอบการกว่า 2,000 แห่ง เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา นางสาวบุปผาเรืองสุด เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสำนักงานประกันสังคม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาขาอุทัย โดยมีนายประพันธ์ ตรีบุปผา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารสำนักงานประกันสังคม หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้บริหารสถานประกอบการ และสถานพยาบาลในพื้นที่ ภาคีเครือข่ายประกันสังคม สื่อมวลชน และเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมเข้าร่วมพิธี ณ ตำบลคานหาม อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวบุปผาเรืองสุดเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กล่าวถึงภารกิจของสำนักงานประกันสังคม ที่มีหน้าที่ดูแลลูกจ้าง ผู้ประกันตน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีหลักประกันที่มั่นคง ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการขยายตัวทางภาคอุตสาหกรรมมากขึ้น มีการลงทุนเพิ่มขึ้นในแต่ละประเภท ได้รับการพัฒนาให้เป็นพื้นที่เขตพิเศษภาคกลางตะวันตก มีนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จำนวน 3 แห่ง และเขตประกอบการอุตสาหกรรม 3 แห่ง ส่งผลให้มีแรงงานเข้ามาทำงานเพิ่มขึ้น
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เรามีสาขาอยู่ที่อำเภออุทัยอยู่แล้วด้วยนะคะ ซึ่งที่เดิมเนี่ยจะเป็นอาคารพาณิชย์ เปิดดำเนินการตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2553 เนื่องจากเป็นอาคารพาณิชย์ การอำนวยความสะดวกกับผู้มาติดต่อเนี่ยค่อนข้างจะไม่สะดวกนะคะ แล้วก็เนื่องจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมนะคะ มีความเจริญเติบโตในด้านอุตสาหกรรมเนี่ยมากทีเดียวนะคะ ก็ทำให้จำเป็นที่เราจะต้องขยายนะคะ สถานที่ให้บริการเพื่อความสะดวกกับผู้มารับบริการ เราให้บริการครอบคลุมใน 3 อำเภอ ก็ทั้งอุทัย ภาชี แล้วก็วังน้อยนะคะ มีสถานประกอบการเนี่ยที่อยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้ 2,000 กว่าแห่ง แล้วก็ผู้ประกันตนประมาณ 160,000 รายนะคะ ซึ่งมันสอดคล้องกับมาตรการศูนย์ราชการสะดวกเพื่อรองรับการให้ความสะดวกกับผู้มาติดต่อนะคะ ก็เปิดดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ การให้บริการของที่เนี่ยนะคะ ก็มีการให้บริการในระบบของ e-service ด้วย เป็นที่มาของการตั้งสถานที่แห่งใหม่ ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของที่นี่เลยอะค่ะ
ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสาขาอุทัย ยังสามารถรองรับและให้บริการแก่นายจ้าง ผู้ประกันตนในจังหวัดเขตรอยต่อได้ ช่วยให้ผู้เข้ารับบริการสามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมในทุกพื้นที่ เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร ที่พร้อมเดินหน้าพัฒนาการบริการแก่ผู้ประกันตนตลอดมา ซึ่งส่งผลดีต่อการยกระดับการบริการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้รับบริการ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นมา
เนื่องจากเราในพื้นที่อำเภออุทัยอำเภอวังน้อย และก็อำเภอภาชีเนี่ยมีในเรื่องของความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูง เพราะฉะนั้นเองเมื่อสำนักงานประกันสังคมของสาขาอุทัยมาอยู่ตรงนี้ จะสามารถสร้างคุณประโยชน์คือพี่น้องประชาชนมีความสะดวกสบาย ก็ขอชื่นชมและขอแสดงความขอบคุณท่านเลขาธิการประกันสังคมนะครับ ที่มองเห็นในเรื่องของความสำคัญของการให้บริการพี่น้องประชาชน นอกจากสถานที่สวยงามแล้วบุคลากรของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพในการให้บริการพี่น้องประชาชนครับขอบพระคุณครับ
ในวันนี้ได้รับเกียรติจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะผู้บริหารในสังกัดกระทรวงแรงงาน คณะผู้บริหารสำนักงานประกันสังคม หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รวมทั้งผู้บริหารสถานประกอบการ สถานพยาบาล เครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน เครือข่ายประกันสังคม และผู้ประกันตนในพื้นที่เข้าร่วมงาน ในโอกาสนี้ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนางานประกันสังคมให้มีความก้าวหน้า มีสิทธิประโยชน์และการบริการที่ทันสมัย ตรงกับทิศทางบริบททางสังคมในปัจจุบัน ประกันสังคม คุ้มครองทุกวัย ใส่ใจทุกคน